สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ สำหรับเรื่องราวของรางวัลคนเก่งก็มีอยู่ซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ น้องก็สิไปแสดงอยู่ที่ชัยภูมินะคะ น้องเองก็ได้ขอบบุญขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาของมื้อคืนนี้ และก็อีกหลายคืนนะคะ แอดเพชรเองก็ได้นำมาฝากมาต้อนในส่วนของที่น้องได้ขอบบุญขอบคุณสำหรับพ่อแม่ๆ และก็อวยพรวันปีใหม่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของอีหล่าน้อยเด้อนะคะ เอา อีหล่าน้อยบอกว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ่อๆ แม่ๆ ที่เอ็นดูหล่านะคะ ขอบคุณที่ฮักแพงหล่า คอยปกป้องหล่า บ่ว่าหล่าสิพ้อหยัง พ่อๆ แม่ๆ เองก็พร้อมสู้เคียงข้างอยู่ตลอด นี่คือคำเว้าของอีหล่าน้อยเนาะ ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จสู่ผู้สู่คนนะคะ ของหล่าเด้อจ้า มื้อนี้หล่าเล่นอยู่ศรีสะเกษอีกมื้อหนึ่ง นั่นหมายความว่าน้องเล่นอยู่ศรีสะเกษสองมื้อติดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาให้กำลังใจหล่าเด้อจ้า ปีใหม่นี้หล่าขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC ร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีเด้อจ้า นี่คือสิ่งที่หล่าน้อยสิเว้าอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็อย่างเช่น คุณย่าสุภาพนะคะ พ่อโจนะคะ แล้วก็แม่นุชนะคะ แล้วก็พร้อมกันนี้ก็สิมีลุงอำนาจนะคะ ที่อีหล่าน้อยสิเว้าถึงอยู่ตลอดนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอีหล่า พร้อมกันนี้ก็ทั้งพ่อเอกแม่น้อยนะคะ ที่อีหล่าน้อยสิเว้าอยู่ตลอดนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อีหล่าน้อยได้นำมากล่าวถึงเรื่องราวของการส่งงานของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิเว้าของเพิ่นอยู่จั่งซี้ทุกมื้อนะคะ ในส่วนของมื้อแลงก็คือเป็นการแสดงอยู่ที่ชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ เข้าดาวที่ชัยภูมินะคะ พร้อมกันนี้ก็สิได้เจอกับลุงแมนนะคะ ลุงแมนมณีวรรณนะคะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ส่วนแอดเพนเองก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนสู่คนสู่ท่านนะคะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกับช่องน้อยๆ ของแอดเพ็ญนะคะ ก็คือช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นี่ล่ะเนาะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดเพ็ญเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแชร์ออกไปก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดเสียก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง ที่เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และเข้ามาเป็น FC ของเพชรแสงตะวัน ABJ ขอให้สู่ผู้สู่คนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ เฮงเฮงปังปัง ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สู่คนมีแต่ความสุข ความเจริญ เฮงเฮงปังปังนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็มีบอสโจเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะ ฝากทุกคนทุกท่านติดตามรับชมนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยนะคะ ต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ